แหม มาหาบวบ ตามเคยล่ะค่ะ มาหาบวบก็ได้บวบล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ ออกจากเฮือนงานมาหาบวบค่ะ หาบวบนำกันค่ะ ก็ได้ตามเคยล่ะค่ะ บ่มีมื้อบ่ได้ดอก จ้า ไปไปชิวชิวชิวหาบวบหาบวบค่ะ เลาะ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  เลาะจ้าเลาะ นี่จ้า ชัวชัวชัว โอ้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 ยลมแห้งแห้ง หน่วยบวบ มันลมแห้งแท้เด้มื้อนี้มาหาบวบค่ะ โอ้ย ได้ชัวชัว หน่วยงาม งามคัก ก็ชัวชัวแหละ หาทุกมื้อก็ชัวทุกมื้อ จ้า ไม่พลาด นี่จ้า มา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 ค่ะ นี่นี่นี่ค่ะ นี่ นี่จ้า นี่ นี่จ้า นี่สามนี่ละจ้า นี่งามงามสวยๆเลย นี่ จ้านะ สวยๆ หาเราเคยพลาดได้ชัวชัว ชัวชัวค่ะ ไป หาต่อไป ได้อีกไหมเอ่ย ชัวชัวไหมคะ นี่ นี่ ชัวไหมคะ ชัวชัวตามเคย ชัวชัวอืม ชัวชัวตามเคย บอกเคยพลาด สวย ไม่เคยพลาดเลย หา ไม่มีค่ะ ไม่มีหมดแล้ว ชั่วชั่วค่ะ เห็นมาค่ะเนี่ยนี่ บวบนี่นี่โอ้ยต้องแต่งต้องแต่งอยู่นี่ เอ้ย ชัวชัวทั้งนั้นเลย ห้ามบ่เคยผ่านเนาะค่ะเนาะ โอ้ยต้องแต่งต้องแต่งอยู่ เราไม่เคยพลาด เราไม่เคยพลาดค่ะ